ครับ สวัสดีครับ <coughs> กลับมากันอีกครั้งนะครับ กับกิจกรรมกับชมรมเล็กๆของเราครับ ชมรมสืบสานศาสตราอุษาคเนย์ครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับ ดิ้นรนสืบสานก็ทำ ตามแบบที่เราพอทำได้นะครับผม ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการพิจารณาอาวุธ ยาวนะครับ ที่เหลืออยู่ก็จะมี หอกซัดรูปแบบที่เรามีพบใช้ในภาคกลางนะครับผม หรือว่าหอกซัดเราเรียกกันติดปากพวกหอกซัดแบบอยุธยาหรือว่าต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นลักษณะของหอกซัดที่มีใช้ในประจำการราชการของหลวงนะครับ สมัยโบราณ ก็มีการเลือกเอามา กับอาศัยส่วนที่เป็นหอกซัดที่ยังมีความแข็งแรงก็คือได้ให้ครูแปรงช่วย พิจารณาให้เห็นนะครับ ว่าแนวทางการใช้มันจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> รวมกับมีการที่ทางเราก็สร้างของใหม่ขึ้นมาด้วยเพื่อเหมือนกับ การเปรียบเทียบ ซึ่งหอกพวกนี้เนี่ยแล้วถ้าเราศึกษาดูจากหลักฐานนะครับ ก็จะพบว่ามันมีหลายสัดส่วนหลายขนาด รูปแบบก็จะมีแตกต่างกันไปหลากหลาย แต่ถ้าเรามองกันจริงๆด้วยด้วยองค์ประกอบรวมเราก็จะเห็นว่า รูปแบบมันก็จะมี จุดที่มีแนวร่วม หรือจุดร่วมที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน คือจุดนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าคนโบราณในยุคบรรพบุรุษเราเนี่ยเขาคิดอะไรกับ การที่จะสร้าง อาวุธแบบนี้ออกมา ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่ง จับประเด็นเราดีๆ เราจะ พยายามบอกกันประจำนะครับว่าให้ลองเทียบเคียง ให้ลองศึกษาดูความหลากหลาย แล้วหาจุดร่วม คือจุดนี้มันเป็น สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ อาวุธของบ้านเรา ถ้าเรามองข้ามว่ามันง่ายๆ อะไรแหลมๆก็เสียบคนตาย มันก็คงไม่มีรูปทรงที่มีการเว้าการวางระบบ ปัจจัยต่างๆที่อาจจะ เห็นว่า มันแปลก หรือมันจะต้องมีส่วนนี้โผล่ส่วนนั้นส่วนนี้ ทำไมจะต้องเกิดเงื่อนไขว่าหอกอันนี้ดีกันสั้นบ้างยาวบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเราจะเอาจุดไหนเราตัดสิน คนโบราณบรรพบุรุษเราตัดสินยังไงถึง บอกว่าเฮ้ย หอกอันเนี้ย คุณจะต้องใช้อัน ไม้จริงทำไผ่ทำ ทำไมอันนี้ต้องยาวนี้ต้องสั้น ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ลองพิจารณาประเด็นดีๆนะครับผม ก็ลองติดตามกันดูนะครับ เป็นเบื้องต้นของการลองทดลองนะฮะ ว่า เราจะเห็นแนวทางยังไง เชื่อมโยงกับหลักฐานยังไง ก็ทำตามที่พอทำได้ครับยังเหมือนเดิม ก็ลองติดตามดูนะครับ อยากให้จับประเด็นเราแล้วก็ ลองดูเหตุผลให้ดี นะฮะว่า พวกสิ่งพวกนี้อาวุธโบราณเนี่ยมันมี คุณค่ายังไงนะครับ คือเรามองในแง่มุมของคุณค่ามันให้ดีว่า มันใส่ซึ่งความรู้ ศาสตร์ต่างๆในการที่จะ ออกแบบ จัดองค์ประกอบรูปแบบหรือการวางสิ่งที่เรา มองไม่เห็นอยู่ในจุดของมัน ซึ่งเราอาจจะเห็นแค่รูปลักษณ์แต่คุณอาจจะ ไม่เห็นในสิ่งที่เมื่อเราจับใช้ ตรงนี้มันมันอธิบายเป็นเป็นรูปลักษณ์ไม่ได้ มันจะต้องมาสัมผัสดู เราก็เลยอยากจะ ทำเป็นคลิปเล็กๆที่ต่อเนื่องกันมาให้เห็นว่าอ๋อ ถ้าเป็นโจทย์อย่างนี้ผู้ใช้แบบนี้ เขาจะมีวิธีการใช้ยังไงเพื่อสถานการณ์ในการต่อสู้นะครับ ก็ลองติดตามชมกันดูครับ เอาสนุกสนุกครับ ลองดูครับ สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาอีกแล้วกับอาวุธหนักๆ ก็คือ มาด้วยนี่นะครับหอกซัดแบบภาคกลาง ครับผมเราวันนี้เราก็เลยเลือกเอาหอกซัดที่มันมีขนาดย่อมลงมานี่คืองานโบราณนะครับ ส่วนอันนี้คือผมสร้าง ผมสร้างด้วยสัดส่วน ความใหญ่ก่อนเพราะว่าหอกซัดมีหลายขนาดอย่างนี้ก็คือใบใบจริงนะครับผมออกมาเป็นข้อพิจารณา จะดูว่าแนวทางการใช้โดยครูแปลงเนี่ยท่านจะให้ข้อพิจารณาอย่างไรกับการใช้ คือเทียบกับแบบเล็กแล้วก็แบบสร้างใหม่ลองมาดูกันนะครับว่ามันจะมี จุดน่าสนใจหรือข้อเชื่อมโยงหรือเราจะ เห็นว่าความสำคัญอะไรเนี่ยมันให้อะไรกับเราได้บ้างนะครับลองชมกัน ครับครูแปลงครับเราเปิดตัว
นี่ถือว่าหนักมากนะครับหนักมาก
อันนี้งานใหม่
เอองานใหม่ถ้างานเก่าไม่แน่จะเบากว่านี้ เพราะทุกครั้งที่เจอมาเหล็กเก่ากับเหล็กใหม่จะต่างกัน
ครับนี่นี่
น้ำหนักอันนี้คือใช่เลยนะครับ มันก็ไม่ต่างกันดาบเล่มในมือเราใส่ด้ามคืนใส่ด้ามยาวขึ้นก็ได้น้ำหนักได้แน่นอนนะครับอันนี้โอเคอันนี้คือได้น้ำหนัก
นี่คือตัว ตัวนี้
แต่ตอนนี้มันก็หนาพอกันแต่กับหนักเขาเยอะ ประกอบกับด้ามไม้จริงทำให้หนักมากขึ้นอันนี้ถ้าบอกซัดจริงๆแล้ว ถ้าฟัง ตามที่ได้ยินมาเรียนมาก็สมมติเขาบอกว่าใช้มือเดียวซัดมันจะคล่องตัวด้ามเล็กออกซัดแต่เจออันนี้ใหญ่ แต่พอใหญ่แล้วถ้ามีโจทย์อย่างนี้ ถ้าโบราณมีจริงหนักเท่านี้เราก็ต้องคิดว่าคนโบราณใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีจริงอันนี้ทำมาถือว่าหนักไป แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในมือใช้ได้ไหม เราถ้าจะสู้จริงจำเป็นใช้ก็ต้องใช้ แล้วถ้ามีชิ้นเดียวในโลกนี้ต้องฝึกจนใช้ได้จริงๆเต็มเต็มเต็มศักยภาพของเขา ไม่จะมีตัวเลือกเราก็เลือกถนัดมือเราที่สุด มีสองอย่างคือเลือกถนัดมือเลยหยิบมาใช้ได้เลย กับฝึกตัวนี้ให้ถนัดมือ อยู่กับเขานั่นเอง มันเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้ต้องใช้
รับสถานการณ์
ใช่เพราะอันนี้ไม่เหมาะกับการซัดมือเดียวซัดได้แต่เข้าไม่มันไม่ไปไกลกว่านี้ไม่ได้มันหนักมันถ่วงมาก
ครับ
คุณไม่สามารถจะดึงกลับมาในมือเดียวแล้วน้ำหนักมันต้องติดมากเลยยากมากซัดได้ครึ่งใบก็เก่งแล้วครึ่งใบครึ่งใบก็คุณกลับมาเนี่ยพอได้
ใช่ใช่
นะพอได้น้ำหนักน้ำหนักโยนตัวดีฮะดีน้ำหนักเนี่ยสลงได้ดีเลยเข้าไปเนี่ยความสามารถล็อกตัวได้สามารถพุ่งได้
แสดงว่าอย่างตัวนี้คือให้แรงทำลายดีมาก
ใช่ให้แรงทำลายดีมากแต่ถ้าสองมือยิ่งถูกดีเลยมันโยนตัวได้ง่ายขึ้นนะมันทะลุได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะแล้วหวดนี่รับรองรับรองแรงหวดมันอยู่เลยแรงนะแรงมากในการฟาดมันเพิ่งเหมาะในการตีด้วย นอกจากถ้าใหญ่เนี่ยนอกจากการซัดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามารถตีได้ด้วย
โอ้ตีได้ด้วยอ่ะ
ตีด้วยฟันได้ด้วยเพราะมันแรงมากแล้วมันแรงมากนะหางก็ยังใช้ได้อยู่ใช่
ก็คือใช้แรงเหวี่ยงของการหนัก
มันใช้สองหัวได้หางยังทำงานได้อยู่แทงได้ลงได้ลงได้ได้ขวาได้เพราะว่ามันใช้เหลี่ยมได้ไงไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นใช้หัวเดียว ทุกอย่างของยาวใช้สองหัวได้ครับตีนี่แทงนี่ ตีขาก็จบแล้วใช้ขาลงขาที่ง่ายมากลง
อย่างนั้นแสดงว่าหนักนี้ก็มีลูกเล่น
ลงพื้น มิ้วเล่นเหมือนกันฮะเล่นเหมือนตัวเล็กแต่ว่ามันจะ ได้พลังมากกว่า อาจจะได้พลังมากกว่าเพราะการทะลวงไปมันลึกมากเข้าไปหาเข้ามันลึกหนักมากยอกตัว ไม่ต่างกัน ให้การรับเหมือนกันลุกเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ ผู้สายฐานน่าเป็นลักษณะของการทำลายกองหน้ามากกว่า หรือทำลายของใหญ่จะมัน ไม่รู้อาจจะแทงม้าได้เลยอ่ะ
เพราะว่าจากที่ผมสร้างเนี่ยคือผมไปดูว่ามันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
อ๋อ
ผมก็เลยสร้างโดยบางใหญ่ก็โคตรใหญ่
เหรอ
มีทั้งไม้จริงและไผ่เราเลยต้องหาว่า
อ๋อ
ข้อจำกัดมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ก็คือถอดจากตัวนี้มา
โอเค
พอด้ามสั้นเอยกันสั้นเนี่ยส่วนใหญ่กันสั้นจะอยู่กับไม้จริง
อืม
กันยาวมากจะอยู่กับไผ่ก็เลยเลยจำลองจากให้คุณแบงลองก่อน
ก็ลองดูคือเราไม่รู้โบราณเป็นไงแต่ว่าถ้าของอยู่ในมือเราเนี่ยเราก็ลองตามวิธีของเขาว่าอันนั้นถนัดมือยังไง
ครับ ครับ
บอกมันใช้ตีใช้แทงก็ต้องแทงไปส่วนแทงล่างแทงบนแทงกลางแทงกลับยังไงต้องฝึกท่าวิธีได้การโกงตัวกลับยังไงก็เหมือนเดิมเมื่อกี้การกลับตัวคล้ายๆหอกนะ นะคล้ายๆคล้ายๆทวนละหอกได้มันก็แต่ไม่คล่องเท่าทวน
ข้อจำกัดมันก็มีเรื่องความคล่องตัวน้อยลง
ใช่ใช่ความคล่องตัวก็จะได้ความหนักความแรง ชนถ้าไปเป็นทีมเป็นทีมไปแล้วเดินหาโอเค
ก็เข้ากระบวนเสียบนี่
อ่าเข้ากระบวนไปเสียบคนเดียวไม่ต้องลุกเล่นมากเลย
ไม่ต้องเหนื่อย
อาเสียบความแรงยิงมาเลยมันปืนใหญ่ยิงใส่เลย ตูตูก่อนไปเลย
ถ้าเกิดไปกันเป็นแผงนี่
น่ากลัวมากเหมือนว่าน่ากลัวน่ากลัว
ประสิทธิภาพน่ากลัวมาก
ขอความขอความแตกต่างระหว่างหอกกับทวนหน่อยได้ไหม
ได้
ความ
ถ้าทวนมันคล่องตัวสูงมันน่าจะเล่นเดี่ยวๆได้คล่องตัวจากเกะกะเราแล้วขอคนเดียวสู้สิบเลยว่าไปเนี่ยไอ้นี้ต้องเดินหน้าใส่เลยชัวร์ แต่เป็นทีมอ่ะยิ่งชัดเจนถ้าคนเดียวตายง่ายก็มานี่พอจะมามันหนักไงการกลับก็ไม่คล่องตัวแต่ใช้ได้ไม่ใช้ได้ถ้าเป็นแล้วก็อาจจะกลับตัวนิดเดียวกลับมาก็ ได้เหมือนกันการกลับตัวก็ได้หมด
ว่า
ถ้าเหลี่ยมเป็นได้หมดครับได้หมดก็คือการโกงตัว เพราะกลับได้เร็วเหมือนกันเพราะตัวเราไปอยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว แต่การแทงมันจะไม่คล่องเท่าตัวนั้น แต่ใช้ได้ไม่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย โดนตีนก็เรียบร้อยโดนเท้าอ่ะโดนตัวก็เรียบร้อยโดนโล่ก็ทะลุอ่ะ
ถึงมีเขนตั้งก็คงกระเด็นนะ
กระเด็นครับกระเด็นเลยกระเด็นแล้วติดเลย
ไม่ไหว
ติดแน่นอนติดแน่นอนอย่างน้อยพยายามติด
อย่างนี้มันก็คือการที่ใช้ง่ายสำหรับทหารที่อาจจะเข้ากองฝึก
ใช่ใช่ฝึกกำลังแข็งแรงตัวนี้ใช้ดีมาก
เราเจอหอกกันเยอะของภาคกลาง
ใช่
แต่ว่า
ถ้าเข้ากระบวนหอกนั่นน่ากลัว เข้ามาเป็นแผงเนี่ยนะ
ครับไหล
น่ากลัวครับน่ากลัว
เพราะเข้าถึงตัวไม่ได้เลย
ใช่เข้าไม่ได้คุณจะเอาอาวุธดาบมาปัดปัดไม่อยู่นะครับ ไหลลื่นเข้าหาเลยไม่อยู่ครับ
ปัดไม่อยู่อ่ะ เพราะอะไร
น้ำหนักนี่ปัดไม่อยู่ครับคุณต้องฉากเยอะมากครับ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าจุดประสงค์คืออยู่ในทิศทิศตรง
มันลื่นเข้ามาเลยทะลุเข้ามาเลยอะ
คือจุดนี้ผมก็ไม่ทันคิดเนาะ
ปัดไม่อยู่ครับ ถ้าคนกำลังแข็งปัดปุ๊บคุณปัดไม่อยู่อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้แบบว่ากองทัพสยามมันเลยค่อนข้างจะรบกัน
อ่าถ้าบูแล้วถ้ามีกระบวนการชัดเจนอ่ะรับรองเรียบร้อยหมดคนที่ตั้งกระบวนแบบ คิวๆเนี่ยเสร็จเลยทั้งหมดเพราะมันเป็นทีมนะ
เออไม่น่าแต่เราคือเราไม่ได้อิงประวัติศาสตร์ว่าใครดีไม่ดีแต่หมายถึงว่าเราชี้เห็นอาวุธ
ใช่ แต่ถ้าไปเดี่ยวเจอเงี้ยจะเสร็จเขาเขาเร็วกว่าเราอ่าแต่ถ้าไปเป็นแผงเนี่ยอันนี้ได้เปรียบแน่มาในคุณมาเหอะรถถังเข้าไปแล้ว
อาจจะโดนอยู่ อ๋อ
เขาก็ปัดได้ทีละอันแต่เราก็เข้าไปทีละสิบเล่ม
รับรอง ใช่ใช่แต่ไปหลายอันอ่ะ
มันแรงมันหนักมันปัด
อย่างเงี้ย
นั้นอ่าปัดยากขึ้นมันคนหมัดหนักต่อยมาคุณปัดไม่สู้เลยนะปัดปุ๊บคุณปาดได้เลย
อาจจะไม่ไหว แต่ถ้าตัวต่อตัวนี่เสียเปรียบ
อ่าเสียเปรียบถ้าไม่เก่งจริงนะถ้าเท้าไม่คล่องจริงนะเสร็จเลย ถ้าถ้าเท้าคุณคล่องจริงอาจจะเอาตัวรอดได้ ชดชดเชยความเร็วแบบข้อมือได้
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็คือมันมันมีความใช้ง่าย
ใช้ง่ายในแง่มุมหนึ่ง อ่าแล้วก็อาจจะไปยากสำหรับพิสดารในการเลือกคนมีฝีมือ เพราะมันช้ากว่าเขา
หน้าในในในที่จัดแสดงเป็นของการเยอะ
ใช่ใช่ใช่
พอเราเจอเราก็มองว่ามันมันก็ทิ่มๆแต่มันจะมีอะไรเข้า
อ่า จริงมันก็คือเมื่อหนักแล้วถ้าใช้แล้วพอคล่องตัวได้เนี่ยไอ้คนรับเราก็รับยากแล้วมันหนัก
ครับครับ
รับยากนะครับเราลงไปในคนรับยากเราตีไปคนรับยากคุณตีมาเรารับได้เราก็รับง่ายเพราะของเราใหญ่กว่าเขา เราแค่ตั้งเฉยๆเขาจะตีไม่เข้าแล้วมันหนัก ค้างเลยแน่
ครับ
ก็ได้เปรียบเขาได้เปรียบ
ครั้งผมเจอของโบราณเขาเป็นดาบ ทหาร
ใช่ใช่
มันใหญ่กว่านี้ก็มีสุก
มีอาจจะบอกไม่รู้ว่าอาจจะเป็นงานอื่นเพื่องานอะไรบางคนบอกใหญ่จะเป็นของพิธีกรรมพิธีอะไรแสดงว่าไปหรือโชว์ก็ช่างเถอะถ้าถามว่าใช้ได้ไหมถ้ายกไหวใช้ได้หมด
ถึงเป็นของเข้ากระบวนก็ใช้ได้
นะครับ ถูกต้องเพราะในในกระบวนทัพถ้าเกิดไม่มีอาวุธเลยอ่ะมีแค่นั้นน่ะ ถูกทำลายหมดถูกขโมยหมดแล้วมีแค่ในกระบวนคุณไม่ใช้หรือไงมือเปล่าสู้กับเขาสู้ไม่ได้หยิบก็เอาอ่ะ
ของก็มีครบ
อ่ามันก็มีคมมีอะไรอยู่แล้วผ้ายังใช้ได้เลย ไม้ข้างทางใช้ได้ขวาน มีดมีดตะขอมีดอะไรสมัยบางระจันยังใช้ได้เพราะสิ่งเหล่านี้ใช้ได้หมดคุณยกเก่ง มีคมเหมือนกัน แต่จะไม่คล่องตัวเท่าของประจำกายที่เล่นกัน แต่ถ้าคนนั้นเป็นคนที่แข็งแรงฝึกมาหลายๆอย่างเขากลับมาเพราะยังเล่นได้อยู่
ครับครับ ครับ
พอมาจับแล้วนี่เบาวิวเลย อันนี้ก็โอเคถ้าอันนี้ก็คือถ้าแบบสไตล์แบบนี้มันก็กลางๆที่เล่นได้หลายอย่าง ความคล่องตัวสูงนะครับ หางหางหมุนใช้ได้ความคล่องแคล่ว ผมคิดว่าตัวเนี้ย การที่ปลายเล็กอะดีอย่างนะฉลาดมากถ้าทำปลายใหญ่นะมันซัดปั๊บนึดติดเลย นึกออกไหมพอซัดไปมันเจอมันเจอปลายใหญ่มันจะบล็อกอยู่ตัวเองแต่นี้มันหลุดจากปลายปั๊บเนี่ย มันหลุดมาเลยหลุดมันก็ติดพอดีไม่มีใครซัดหลุดไปถึงสุดปลายที่ยากครับ
มันมันลื่น
แรงซัดอ่ะมันไม่มีทางหลุดไปถึงนี้ได้หรอกครับเพราะนั้นถ้ามันใหญ่มาเรื่อยๆมันจะติด มันไม่ไปไม่คล่องเงี้ยเหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดมันพุ่งปุ๊บฉลาดมาก กูเจอหลายอันหอกซัดปลายจะเล็ก หัวโตถูกต้องเพราะการซัดกันนี่ใหญ่พอเราพูดอะไรปุ๊บตัดมันเล่นก็คือแรงหน่วงเต็มที่แรงยิงก็ส่งเต็มที่ไปแล้วมาจับที่ปลายผสมครับอันนี้มือเดียวพอเล่นง่ายมันคล่องได้เพราะที่
เล็ก
มันเล็กคล่องตัวได้ของรอบตัวมันมันแค่ปิดตัวก็ก็ซัดไปเลยซัดไปเลยใช้โล่ก็ได้ใช้โล่ประกอบไม่เขียนประกอบปรับจุดเสียบจุดเสียบยกขึ้นเสียบอยู่ที่เราแล้วแค่รอบตัวเราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะแล้วก็ได้ได้หมดได้หมดครับมือเดียวก็ได้ เล่นได้อยู่แล้ว
จะมีมีมีลูกเล่นมาก
อ่าอันนั้นตอนนั้นคนจะเล่นสองมือซะมากกว่าใช้แบบลุยๆไม่ต้องมีโล่อันนี้อาจจะโล่ใช้เล่นโล่อันนึงรับได้เลย เพราะมันเล่นได้สามารถเล่นได้ได้มือเดียวได้ ได้สามารถเปลี่ยนมือได้พอคล่องแล้วเล่นได้ซัดได้เลยครับโยนขาเลยครับเนี่ยนะย่อต่ำก็ได้
อ่าอยู่
ยกขาได้ขึ้นได้เพราะมันสามารถเปลี่ยนมุมลากได้ได้หมดนะทำได้หมดเลย นะครับแล้วแต่เรา อันนี้คืออันนี้ดีเพราะแรงหน่วงมันได้เพราะแรงหน่วงปลายของซัดทุกตัวหน่วงปลายคิดว่าเพื่อให้เกิดน้ำหนักการซัดไป มันมันแรงหน่วงแรงคาพอส่งมาถึงป้อมจุ่มเข้าเลยถ้าปลายเบาอ่ะมันต้องใช้ แบบแบบทวนปลายเบาก็ส่งมันโอเค มันใช้ปลายเสียบอยู่แล้วส่วน แต่ตัวนี้พอแรงไปหนักปลายเหมือนตกแล้วแล้วเข้า ไม่ต้องแรงก็เข้า เพราะมันพุ่งไปหาด้วยความด้วยความหนักของเขา มันตกปั๊บ
ด้วยน้ำหนักมันวิ่งเข้าไป
ใช่ใช่วิ่งไปหาเขาอีกปั๊บมันวิ่งไปหาเขาปุ๊บปุ๊บตกเนี่ยมันแรงยิงเกิดขึ้นช็อก
อย่างอย่างเงี้ยคือ ไองานโบราณเนี่ยบางทีมันมีเล็กๆก็มีของเราก็
ครับครับ
ก็แสดงว่ามันอาจจะใช้แบบแปะเข้าง่ายได้
อ่าหยอบหยอบช็อปถ้าเราบอกผมถนัดของยาวแล้วจากเล่นของซัด แล้วคล่องมากอยากเล่นมือเดียวก็จริงแต่อยากมีโล่สักเล็กนิดก็ได้เล่นไปก็ยิ่งเล็กก็ยิ่งดีคล่องตัวสูง
อันตราย
อันตรายไวเร็วมาก
ก็จากที่ แสดงกันมานะครับก็สรุปว่า ไม่ว่าจะน้ำหนักมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ว่าข้อจำกัดมันก็ยังมีอยู่นะครับผมจากการสาธิตของคุณแปลว่า
ครับ
มันก็เลยเชื่อมโยงให้เห็นว่าในกองทัพสยามเนี่ยมักจะมีหอกซัดอย่างเงี้ยเยอะมีทั้งยาวทั้งสั้น ซึ่งมันเหมือนกับแสดงเจตนาของการสร้างว่าต้องการพลังทำลายในการที่จะเข้ากระบวนรบนะครับการเข้ากระบวนรบจะพอแปลงสาธิตเห็นเลยแบบ มาเป็นแผงแล้วก็รุนแรงมาก
ครับ
แต่ในกรณีของการเข้าท่าทางหัวทวนเนี่ย
ก็ต้องเบาลงเฉพาะเป็นวิชาเฉพาะของนักรบผมต้องใช้ได้
ก็ก็เป็นการแสดงให้เห็นยังมีอะไรอีกเยอะนะครับก็เบื้องต้นก็คงเอาเป็นสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณครูแปรงมากนะครับ
ครับ